ทีนี้นะจ๊ะ จะเป็น Bellerbys College ตัวนี้นะจ๊ะ เป็น Bellerbys นะ Bellerbys เองเนี่ยจะเตรียมความพร้อมเด็กนักเรียนเข้าต่อเข้า top มหาลัย top ของประเทศอังกฤษนะจ๊ะ ตั้งแต่ปริญญาตรีกับปริญญาโทนะคะ ค่าเล่าเรียนปกติ Bellerbys เนี่ยก็ประมาณ 8-9 แสนถึงล้านกว่าบาทถึงล้าน แต่ว่าในทุนเนี่ยทุน scholarship ก็จะมีตั้งแต่ 20 30 40 แล้วก็ 70% เพราะฉะนั้นเนี่ย ค่าเรียนเนี่ยก็อยู่ในช่วงถ้าสมมติว่าได้ทุนก็สตาร์ทที่ประมาณ 2-3 แสนต่อปี ซึ่งถูกมากกับโรงเรียนที่มีคุณภาพ เพราะว่าด้วยสังคมของ Bellerbys College เนี่ยเป็นสังคมที่ดีมาก เพราะว่า เขามาจากครอบครัวที่แบบมีฐานะนิดนึง เพราะว่าค่าเล่าเรียนแพง แต่ว่าในงานก็จะมีทุนค่อนข้างเยอะ ก็จะต้องยื่นไปสมัครงานในทุนเท่านั้นนะ สมมุติว่าเด็กนักเรียนเนี่ยนะ ตัวของ A level พูดง่ายๆว่า A level เนี่ยสำหรับเด็กสมมติเขาเด็กจบม.5 ที่เมืองไทยอยากจะไปเรียนต่อม.6 อันนี้ค่ะ A level คือที่นู่นเขาก็จะเรียกว่า A level คือม.6 แหละนะจ๊ะ อันนี้ก็จะมีทุนหลากหลาย เห็นไหมตัวนี้นะคะเขาก็จะมีเงื่อนไขนิดนึง อย่างเช่นนะคะ GPA น้องได้ 3.2 หรือ 3 จุดเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้เห็นไหม นะ อย่างเช่นจบม.6 อะไรอย่างเงี้ย เอ้ยจบม.5 ได้เกรดเท่าไหร่ บางคนเนี่ยก็จะเป็น GCSE อะไรเงี้ย ระบบบางคนเรียน GCSE ก็ต้องมีแบบ2A เกรดบวก 2B เกรด หรืออะไรเงี้ยนะ interview แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยจะต้องมีการ interview ด้วยในการสัมภาษณ์จากเจ้าหน้าที่ของ Bellerbys เองนะคะนี้ แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยนะคะ มันจะเป็นระบบอีกระบบหนึ่งเขาเรียกว่า GCSE ก็คือมปลายเหมือนกันแหละนะคะม.5 ม.6 อะไรเงี้ยเขาเรียกว่าจะเป็นพวก GCSE ก็จะมีทุน 20% 40% สามารถที่จะยื่นในงานได้นะคะอันนี้เพราะว่าระบบอังกฤษอย่างเงี้ยบ้านเราจะเรียกม.1 ม.2 ม.3 ม.5 ม.6 ใช่ไหมแต่ที่อังกฤษเนี่ยเขาจะมีแบบมีสองอย่างที่เราเรียกปนๆกันคือA level อะไรเงี้ย GCSE ซึ่งจริงแล้วมันก็คือมปลายที่นู่นเหมือนกันนะจ๊ะ แล้วก็ อันนี้นะ Intake เนี่ยเทอมที่เปิดของ Bellerbys ก็มีมกราเมษาซึ่งแล้วก็มี อะไรพฤศจิกาแล้วก็กันยานะคะ ซึ่งเด็กไทยเนี่ยถือว่าเขาเรียนโรงเรียนปกติก็สามารถไปเข้าปีหน้าเมษาได้ แต่ถ้าเกิดเป็นเด็กอินเตอร์ เด็กอินเตอร์เรียนเนี่ยจะเข้าประมาณช่วงกันยานะคะ เพราะเด็กอินเตอร์ที่เนี่ยนะ ถ้าเกิดเด็กตกหล่นอยากจะซิ่วอะไรเงี้ยก็ช่วงพฤศจิก็ได้นะจ๊ะ อันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดของโรงเรียนนะคะ โรงเรียนเนี่ยจะมีหลาย campus เองนะคะ ตัวนี้ไม่เป็นไร และอันนี้ก็จะเป็น Foundation Foundation เนี่ยเมื่อจบม.6 แล้วสามารถที่จะเรียน Foundation ได้ อันนี้จบม.6 แล้วเรียน Foundation ก็จะมีที่ทุนต่างๆ อันนี้ก็เรียงตามนี้เลยนะคะ ทุนก็จะมีแบบตั้งแต่ 2,000 ปอนด์จนถึง 4,000 ปอนด์ของ Foundation นะจ๊ะ ตัวนี้นะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นโบรชัวร์ campus ต่างๆนะคะ campus เขาก็จะน่าเรียน ซึ่งใหญ่มากแบบมีหอพักอยู่ในตัวทุกที่ทุกที่แบบคือเบลลาบี้จะออกเป็นสไตล์ทันสมัยแล้วกันนะ เห็นไหมแบบ อันนี้จะเป็นรอบๆไบรตันคือเมืองไบรตันจะเป็นติดทะเลนะ แล้วก็นี่ก็จะเป็นหอพัก นะ เด็กเด็กไทยก็มีเรียนครูลูกศิษย์ก็ไปเรียนกัน แล้วก็มีที่เมืองเคมบริดจ์นะจ๊ะ แล้วก็มีที่นะจ๊ะ อันนี้ ที่ลอนดอนอะไรเงี้ยนะจ๊ะ ลอนดอนถามว่าแม้กระทั่งลอนดอนเองเนี่ย campus ก็ยังเป็น campus ถึงแม้ว่าที่ดินจะแพงแต่เขาก็เป็น campus ใหญ่ นะจ๊ะ ตัวนี้ก็จะเป็นหอพักแบบนี้เลย จริงๆนั้นตามไลฟ์ครูก็จะเป็นอย่างนี้นะคะออกฟอร์ดอะไรอย่างเงี้ยนะจ๊ะ เห็นไหมเมืองออกฟอร์ดก็จะเป็นเมืองน่ารักน่ารัก จะเป็นเมืองที่เป็นแบบลักษณะเป็นเมืองการศึกษาอะไรอย่างเงี้ยนะจ๊ะ อันนี้ก็จะเป็นระบบการศึกษาอายุเท่าไหร่เรียนอะไร อันนี้อาจจะกลับไปดูที่บ้านอีกทีหนึ่งเห็นไหมมปลายเห็นไหมเห็นไหม A level Foundation เห็นไหมเป็นมปลายเห็นไหม GCSE A level เห็นไหม Foundation คือช่วงอายุจะเรียนได้เท่าไหร่ แล้วก็เข้ามหาวิทยาลัย อันนี้คือระบบการศึกษาของอังกฤษนะ บ้านเรา GCSE ก็มีในระบบโรงเรียนอินเตอร์เท่านั้นนะคะ แล้วก็จะเข้า Top U อันนี้โบชัวมันจะหนาหน่อยเขาจะโชว์ว่าเข้า Top U เข้า Oxford Cambridge อะไรอะไรประมาณนี้นะคะ พวก Imperial อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เข้าได้ทุกคณะเลยจ้าสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า ก็จะเข้าได้ทุกคณะเลยนะคะนี่ก็จะเป็นตัวอย่างเฉยๆว่าเขาเข้าได้เกือบทุกคณะแหละ แล้วก็นอกจากนี้ยังมีถ้าเกิดน้องคนไหนเรียนอยากเรียนปริญญาโทที่ได้เกรดจบจากเมืองไทยได้เกรดไม่ดีแต่จะเข้า Top U ก็จะมีเรียน Pre Master เหมือนกันนะจ๊ะก็จะมีทุนก็ประมาณก็คล้ายๆกับเบลลาบี้เหมือนกันนะคะ ก็ประมาณเท่าไหร่อ่ะ20-70%ใช่ไหมประมาณนั้นนะจ๊ะแต่ Pre Master เรียนแค่แบบประมาณปีหนึ่งไม่ถึงปีประมาณนี้ก็แล้วก็เรียนต่อโทอังกฤษแค่ปีเดียวนะจ๊ะโอเคไหมอันนี้ก็จะเป็นหลักๆนะ อันนี้ก็จะเป็นส่วนใหญ่จะเป็น testimonial มากกว่า ว่าแบบว่าที่เนี้ย เรียนแล้วดีนะ เข้า Top U ได้นะนะ อันนี้เป็น Bellerbys นะอันนี้ นี่คืออันนี้นะ แล้วก็สามารถที่จะเข้าเรียน medicine ได้ คือเรียนที่เบลลาบี้ต่อเข้าเป็นมหาลัยที่สอนเกี่ยวกับยาเขาเรียกอะไรแบบทางการแพทย์หมออะไรเงี้ยหรือเภสัชนะคะ อันนี้ลูกค้าก็จะมีถามที่บูธบ้างนะจ๊ะอันนี้ แล้วก็โอเค อันนี้ผ่านไป แล้วอันนี้ก็จะเป็น E อันนี้ ISC เหมือนกัน ISC คล้ายๆกับ Bellerbys นะคะ แต่ว่าค่าเรียนก็จะรองลงมานิดนึง มหาลัยก็ลองลงมานิดนึงนะจ๊ะ มหาลัยก็อาจจะไม่ได้top ขนาดตัว Bellerbys แต่ว่าเป็นมหาลัยที่ดีนะคะ มี Coventry Durham อะไรเงี้ย แล้วก็จะไป Huddersfield พวกอะไรเงี้ยนะจ๊ะ Kingston อันนี้ก็จะเป็น ทุนนะคะ ที่ทุนส่วนลดนะปึ๊บ ก็จะเข้าตัวของมหาลัยพวกนี้ที่อยู่ใน list นะคะ ก็คือพูดง่ายๆว่าสมัครแล้วรอประกาศว่าทุนได้กี่เปอร์เซ็นต์เท่านั้นเอง ก็จะมีมหาลัยค่อนข้างเยอะเพราะว่าโต๊ะนี้จะเน้นที่อังกฤษนะคะ โอเคไหมปึ๊บ แล้วก็อันดับต่อไปที่ EC จะเป็นศูนย์ภาษาที่มีหลายหลายประเทศด้วยกันนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นทันสมัย EC เนี่ยจะเป็นศูนย์ภาษาที่ทันสมัยมาก มีอังกฤษใช่ไหมอังกฤษมอลตา มีเคปทาวน์มี US แคนาดา อะไรอย่างเงี้ยนะจ๊ะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นแบบ มันจะดูอย่างนี้ เรียนมากกว่า 20 สัปดาห์นะ อันนี้เห็นปะแต่อยู่เมืองนี้นะ แล้วก็อันนี้เห็นไหมอันนี้ก็เรียนเห็นตั้งแต่1 week ถึง 11 week อะไรเงี้ยนะ ก็จะมีทุนด้วยนะ ทุนนี้จะเป็น 10% 20 25% discount นะ จากราคาตัวนี้นะคะ จากราคาตรงนี้จะลดราคาแล้วแถมว่าถ้าเกิดสมัครมากกว่า 24 สัปดาห์ ก็สามารถแถมตั๋วเครื่องบินได้ด้วย นี่คือโปรโมชั่นในงาน ก็จะเป็นราคาของแต่ละที่ที่เป็น campus ต่างๆ short term แปลว่าโรงเรียนระยะสั้น 1-11 สัปดาห์นะจ๊ะ โอเคไหมเห็นไหม12-23 สัปดาห์ ก็จะโปรโมชั่นตรงนี้เห็นปะ10% 25%อะไรเงี้ยนะคะ ตามตัวนี้เลย ก็ลบจากราคาตัวนี้ per week ราคา per week อะไรเงี้ย original price ตัวนี้ และอันนี้เป็น special price ที่เขาลดแล้ว
อันนี้คือราคาเต็มอันนี้ราคาลดใช่ไหม
ใช่ถูกต้อง นี่ไง original price special price คือพูดง่ายๆว่าหนูดูแต่ช่องนี้นะจ๊ะ ดูแต่ช่องนี้ ช่องนี้นะจ๊ะ แล้วก็ลงมากกว่า 25 สัปดาห์แถมตั๋วเครื่องบินนะจ๊ะ โอเค